โรงเรียนอนุบาลแบทแฮม กับฆาตกรหนวดปลาหมึก ไอ้หนวดหมึก
Love this place.
ฆาตกรหนวดหมึกแต่ว่าไม่ใช้หนวด ฆาตกรออกหมัด เฮ้ย เอาดีมาถึงเรียกฆาตกรเลยเหรอตึงเกิน เจอแล้วผมเจอเดวิดคุง เจอไอ้นี่ด้วยเจ็คพาร์คด้วย ต่อย เอาไอ้หมอเจ๊กก่อนเลย เฮ้ยถอนเสารัวเกินเนี่ยอันนี้เกินไป นึกว่ารอพับไม้ โดนจุกละฆาตกรโดนจุกละ ทุบไปก่อน เนี่ยทำไร แจกเจ็บก่อนคนละหนึ่งเจ็บ อันนี้ ไม่ได้แค่เจ็บแล้วเรียบร้อยนอนไปเลย ไปขึ้นสู่ยอดเสา หนึ่งคน วิ่งอะไรกันแถวนี้วะเนี่ยโอ้โหอยู่กันครบทุกคน แล้วบอกเอาคนเจ็บอีกปล่อยคนเจ็บไปแล้วกัน ปล่อยคนไม่เจ็บ แล้วก่อนโดนจุก จุกยับเลย ต่อย หายไปไหนวะ เฮ้ยคนนี้เขาแบบ ชอบหายวะเอานู่นไง เอาโหยังมีหน้ามาเก็บ quest โอ้โห อันนี้เกิน นะดูถูกฆาตกรเกินเอาไป
Ever wonder?
มีคนสวดมนต์เหรอ ถามจริง ไม่ใช่นี่หว่าเปิดกล่อง เดี๋ยวล็อกเครื่องจะเสร็จแล้วเดี๋ยวทืบเครื่องก่อนดีกว่า กระทืบไปก่อน ไม่ ทีเดียวพัง เจ๊กพัก ทุบไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย โดดไปโดดมาสเต็ปเจ๊กพาร์คสเต็ปโดดไปโดดมา ยัดไม้เลยฆาตกรตัวนี้ ต่อยแบบยัดไม้ไปก่อน คนละหนึ่งทีท้วน เสียงอะไรช็อตวะ ไฟช็อตหรือเปล่า นี่ไง ต่อยไปก่อน เนีย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเนียอยู่นะ โอเครีเบคก้าเฟส2เฮ้ย ปล่อยให้เขาไปช่วยกันก่อนแล้วกัน เอ้า ซอมบี้ผมตกจากชั้น2แล้วก็นอนพับเลยเมื่อกี้ ตลกมาก ผมไปเอาเนียก่อน มีคนยังไม่โดนแขวนด้วยวะใครยังไม่โดนแขวนวะเดวิดเหรอ เจ็คพาร์ค เมื่อกี้เจ็คพาร์ค phase อะไรวะลืมดู แต่เนียนี่น่าจะ phase 2รีเบคก้านี่จะ phase 2หรือเปล่า เดวิดล่ะ เดวิดเหรอยังไม่โดนเรายังไม่ได้แขวนเขาใช่ไหม มันวิ่งตามกันไปหรือเปล่าวะ ยังจะถอนอีกไอ้เจ๊ก เฟสอะไรวะ ผมต้องกลับไปหาเดวิด เดวิดน่าจะช่วยเพื่อนหรือเปล่า คิดว่า เฮ้ยหายเงียบ เพื่อนจะตุยแล้วนะ เดวิด นายจะไม่ไปช่วยเพื่อนจริงหรอ ที่หลังเราต้องแขวนกลางๆว่ะ แขวนขอบแมปแล้วแบบเขาช่วยกันยากอะไร ตูมไอ้เจ๊กอีกแล้วเหรอ เดวิดอยู่ไหน เดวิส ทุบหมดทุกประตูเลยแล้วกัน ทุบมั่วทุบซั่ว ตอนนี้คือเดวิดเนียนมากนี่ไง กระโดดตรงนี้ลงมาใช่ไหม รีเบคก้า ไม่ใช่เดวิด เฮ้ยเดวิดไม่ทำมาหากินหน่อยเหรอเดวิดถามจริง แสดงว่า สรุปเป็นไอ้เจ๊ก นี่ไงว่าแหละ ลองแขวนไอ้เจ๊กดูก่อนได้ปะวะเฮ้ยถ้าผมเจอ แต่ไม่ใช่เดวิดอะดิ เดวิด โอ้ยไม่โดน หาเดวิดไม่เจอจริงว่ะไม่ได้แขวนเลยสักเฟสหนึ่ง หนุ่มเดวิด เจอครั้งแรกแล้วไม่เจออีกเลย เฮ้ยแจ็คตัวนี้มันตึง แขวนหาดีกว่าเผื่อเจอ ไม่เจออีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดวิดมันหายไปเลยอ่ะมัน เรียกว่าไงอ่ะ perk ไอ้นี่หรือเปล่า นี่แหละแถวนี้แหละผมว่า นี่ไงแล้วเจอตัว เจอตัวเจอเลย ตีดักหน้า สเต็ปเดินดักหน้า เดวิดมันจุก ผมโดนจุกละ โดนเดวิดจุกละไม่ไหวละนี่ เอา เดวิดสึ แขวนแบบบลูทูธดินี่ ให้เขาฮิวกันก่อนไหมอ๋อปลดโทเทมอยู่ มัวแต่หาเดวิดนี่หาไม่เจอทีหนึ่งเลยเอาเรื่อง ฮั่นแน่ ฮั่นแน่เจ๊คพาร์คนายตุยแล้วนะเจ๊กนะ นายตุยแล้วนะเจ๊กนะ แต่แกล้งทำเป็นอุ้มแล้วหลุดดีกว่า อยากไปซ้ำเดวิดไม่ใช่อะไรหรอก นี่ไงมีคนไปช่วยละ มาไปไล่เดวิดต่อดีกว่า เดวิดคิง เดวิดคิง เฮ้ยตายยากตายยากใส่ซอมบี้เหรอ <laughs> เกินไปเดวิดแทงหลังไหมล่ะทั้งนั้นนะตายยากไปแล้วก็ โชว์เข้าไป นะซอมบี้ผมเลี้ยงมาดีไง ซอมบี้ผมเลี้ยงมากับมือ ทำอะไรระเบิดกันตูมตามวะนะมาช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนตุย
Guess who's in
ไปเราเดินไปเรื่อยแล้วทีเนี้ย นั่นแน่มีคนปั่นเสร็จซะด้วย รอบนี้เจอใครฆ่าเลยนะ ฆ่าทิ้งเลยนะ นี่ปล่อยพลังทำลายประตู ผมเจอเนีย ผมฆ่าเลย โดนคนละ2เฟสแล้ว นี่ระเบิดโทเทมไปอีก เดินมาแบบตึงๆต่อยยัดหน้าต่าง โอ้ยติดเสา ฆาตกรเดินติดเสา ใครเขาฮิวอยู่ข้างล่างวะนะ เอาคนฮิวอยู่ข้างล่างก่อนดีไหม ต่อย เดวิดมันเนียนมันต้องไปก่อนเพื่อน แขวนแบบบลูทูธไปเลยแล้วกัน ต่อยมีคนปั่นเครื่องอยู่ข้างล่าง ปั่นอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ใช่ ต่อยเลย ให้แจ็คลุ้นหลุมแล้วกัน แจ็คพาร์คลุ้นหลุมนะ โอ้โหไม่ต้องลุ้นละเห็นตัวนุ่นแดงๆเลยนุ่นน่ะ จะได้ลุ้นหรือเปล่าแจ็ค แจ็คเอ๋ย มัวทำอะไรอยู่อ่ะเก็บ quest อยู่หรือเปล่า โอ้ยท่อเปิดตรงนี้แจ็คแจ็ค ท่ออยู่ข้างหลังแจ็ค ไปเอาท่อก่อนไหม แจ็ควิ่งออกจากท่อเหรอท่อเปิดตรงนู้นอ่ะ แจ็คบอกว่าจะมาชูบ้านฟ้าโชว์ซะหน่อยวะบ้านเล็ก จุกหน่อยมะ พับไม้ หลอก เอาไม้แตกแล้วนะเจ๊ก เจ๊กไม้แตกไปแล้วต่อย ไปขึ้นสู่ยอดเสาไป ท่อมันเปิดตรงนี้นะเนี่ย ท่อมันเปิดตรงที่เจ๊กมันอยู่เลยนี่หว่าตอนแรกอะ มันดันวิ่งหนีท่อ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย